Get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับ ก็หลายคนนะถามว่าพี่ครับเติมเงินถูกเติมยังไงดีนะผมทุกคนก็คือวันนี้นะผมเนี่ยจะมาทำการเติมรูบี้ให้ทุกคนดูนะ ผมจะเติมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับทุกคนดูนะว่าจะได้ทั้งหมดกี่รูบี้นะ ก็คือตอนนี้รูบี้ของผมเนี่ยมีทั้งหมดแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูบี้เองนะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราจะทำการเติมเพิ่มให้ได้สัก เก้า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  นะอ่าโอเค เดี๋ยวรอตัดภาพไปที่ LINE Store เลยแล้วกันนะ โอเคครับ ผมได้เข้ามาที่ LINE Store เรียบร้อยเลยนะ เครดิตของผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ ที เอช บี ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะ วันนี้ผมจะทำการเติมรูบี้เกม LINE Rangers เอาสัก โอ้โห นี่เลย นี่เลย ก็คือผมจะเอาสัก เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้เนี่ย สัก เออ เอาสัก สิบ แพ็คละกันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ เอาเออ โอเคนะ ผมจะชำระผ่านเครดิตไลน์นะ เครดิตไลน์สามารถเติมผ่านทั้ง เออ แบบ A เอ เอส ดี Tag อะไรอย่างงี้คือเติมได้หมดเลยนะ แต่ส่วนมากก็เติมผ่านบัตรเครดิตนะจะดีที่สุดนะ เท่าที่ผมคาดการณ์ไว้นะ อ่า โอเค นี่นะ ผมก็แลกเลยนะ เราก็แลกเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมทุกคน แป๊บเดียวรูบี้ในเกมเราก็จะมี เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ เอ้ย เก้าพันเก้าร้อย เออ เก้าสิบ รูบี้นะครับทุกคน อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนแลกเสร็จเลยละกันนะ นี่นะ ผมก็แลกมาแล้วนะ โอเคครับ ก็เครดิตไลน์ของผมนั้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสี่ บาท ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาทแล้วนะ ทุกคนมาดูกันนะ คือในประวัติการเติมผมเนี่ยไม่อยากจะเปิดทุกคนดูเลยนะ คือหลายคนถามว่าพี่ครับประวัติเปิดประวัติการเติมให้ดูหน่อย เอาไปดูเอาเองแล้วกันนะ คือผมเนี่ย โอ้โห แม่ง โอ้โห มีคำว่าดูเพิ่มอีกอะคือผมไม่รู้นะว่ากี่แพ็คอะแต่คือเลือดและตาลายอะผมผมพอก่อนดีกว่านะ คือตอนนี้นะผมบอกเลยว่ากระเป๋าผมแห้งแกกเลยนะ อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะผมได้มีรูบี้เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้คือผมคาดการไว้ว่า ผมเนี่ยจะเอารูบี้เนี่ยไปเปิดกบนะ เพราะว่าแสงมืดเดือนหน้าเนี่ยคือผมจะต้องทำตัวเองให้พร้อมไว้ก่อนนะ คือผมตั้งเป้าไว้ว่าการเปิดกบครั้งนี้ผมขอแค่ เจ็ดพัน รูบี้ก็พอแล้วนะ ไม่งั้นนะผมจะเจ็บหนักมากๆนะ แล้วผมตั้งเป้าไว้ว่าผมเนี่ยจะเอากบฟ้ามาอัพดาวินชีนะ แล้วก็กบแดงเนี่ยเอาไปใส่อลิติกิ หรือว่ารอแสงมืดตัวใหม่นะ แต่แต่ความจริงคือตอนนี้ผมเติมเปิดไปหมื่นกว่าบาทนะ ในเมื่อคลิปกันก่อนนะ ทุกคนดูดิ คือผมมีกบม่วงแล้ว ยี่สิบ ตัวนะ แล้วก็มีกบฟ้าเหลือเท่าไหร่วะ โอ้กบฟ้าไม่มีเลยนะ ผมเอายัด เออ ไอ ดาวินชีไปหมดแล้วนะ อ่าโอเค ถ้าผมเปิดทั้งหมดเนี่ย คือมันทั้งหมดอ่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้ผมจับได้ประมาณ สามสิบสาม รอบนะ ประมาณนั้นนะ อ่ะโอเค ทุกคนแต่ว่าตอนนี้รูบี้ผมใช้ยังไงก็ไม่ลดนะ เพราะว่าผมเติมเกิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูบี้ไปเยอะมากนะ ทุกคนรอดูนะ ผมเปิดก่อนเลย สาม ครั้งวันนี้ ถ้าผมได้กบม่วงน้อยกว่า สาม ตัว ผมไม่เปิดแล้ว ผมถือว่าเลิกงานมันไม่ดีนะ คือวงการเกมเนี่ย ถ้าไปอุดหนุนมันเนี่ย เกมมันจะได้ใจนะผมทุกคน อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดรอบแรกกันเลยละกัน ถ้ากบม่วงมาสองตัวนะ ผมเปิดเลยอะผมเปิดแล้วผมแอคเลยอะผมเปิดเยอะเลยอะวันนี้ผมบอกเลย ผมถือว่าเป็นเลิกงามที่ดีนะ ขอกบม่วงสองตัวมาป้ง เอ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่ ป้ง โอเค อ่าอ่าถือถือว่ากลางๆแล้วกัน ถือว่ากลางๆแล้วกัน อ่ะโอเคครับผมทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมเปิด อืมกบม่วงสองตัว มา ป้ง เออ มาหนึ่งโห I love you วงการเกมว่ะเนี่ยพอผมชมมันปุ๊บตัวต่อไปผมว่ากบแดงว่ะ กูว่าแล้วกูไม่น่าชมแม่งเลย คือวงการเกมเนี่ยผมเตือนทุกคนเลยนะ อย่าไปชมมัน ย้ำอีกรอบนะ อย่าไปชมมัน ชมมันแล้วมันเหลิง เนี่ยทุกคน ถ้าครั้งต่อไปผมไม่ได้กบม่วงเลย คือผมไม่เปิดอะนะ เพราะว่าผมถือว่าเลิกงานไม่ค่อยดีนะ ผมเปิดมาสองรอบหกร้อยรูบี้ ผมได้มาตัวหนึ่ง ผมถือว่ามันยังน้อยไปสำหรับผมนะ อ่าโอเค เปิดเลยรอบนี้ กบม่วงสองตัวมาที่ให้ผมแบบชื่นหัวใจหน่อยให้สมกับเป็นกรซุดผู้อุดหนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการ มา เปิด ป้อง ป้อง หูอีกตัวหนึ่งอ่ะมาก็ถือว่า เออ วงการเกมเนี่ยยังดี แต่ว่ารูบี้ผมมันยังไม่ลดเลยนะ ก็ตอนนี้นะแบบใช้รูบี้ใช้แบบไม่ลดเลยอะครับ เออผมไม่รู้นะว่าเหลือกี่รูบี้นะ มันจะมีวิธีการดูรูบี้อยู่นะครับผมทุกคนก็วิธีการดูรูบี้นะ ทุกคนดูตรงนี้นะ แบบนึงเข้ามาที่เกมแล้วก็ข้อมูลการซื้อนะ มันจะขึ้นว่าฟรีนะ แต่จริงๆคือผมกดมาจาก LINE Store นะครับผมทุกคนตรงนี้นะ อ่ากดมาจาก LINE Store แต่ถ้าเกิดกดจากเกมเนี่ยมันจะขึ้นว่าซื้อนะ มันจะขึ้นเออ มันจะขึ้นว่าซื้อนะเนี่ยแหล่งข้อมูลอ่ะเดี๋ยวผมเติมให้ดูเลย ว่ามันขึ้นว่าซื้อเออเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนะ คือตอนเนี้ยมันขึ้นว่าเออหนึ่งแปดแปดสามนะหนึ่งแปดแปดสามคำว่าซื้อนะอ่ะเดี๋ยวผมเติมเพิ่มอีกสักห้าสิบเก้าบาทแล้วกันนะ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่ามันเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะผมทุกคน คือผมก็พยายามจะศึกษาระบบนี้อยู่นะ แต่ว่าระบบเนี่ยมันต้องศึกษาด้วยเงินล้วนๆเลยนะ อ่าโอเค ผมได้เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะ คือระบบเกมเนี่ยผมผมว่ามันมันแยกแยกระหว่างรูบี้ฟรีกับบี้เติมยากนะ เห็นไหมอ๋อขึ้นคำว่าจ่ายนะครับ ก็เรียบร้อยนะ ตอนนี้ผมเปิดมาสามครั้ง ผมได้ผมใจจริงผมอยากจะอัพแม่งให้ดาวินชีมัน max ไปเลย เออเดี๋ยวเปิดกันต่อเลยละกันนะครับผมทุกคนมา ป้อง ป้อง โอ้โห กูรักมึงว่ะวงการเกมเนี่ยมันต้องอย่างนี้ดิ วงการเกมเนี่ยพอเวลาผมอุดหนุนมันทีไรเนี่ยมันจะชื่นหัวอกหัวใจแบบนี้ โอ้โห แต่ว่าถ้าผมชมมันปุ๊บครั้งต่อไปแม่งกบแดงคู่แน่ๆเลยว่ะ ใจคอผมเริ่มไม่ดีแล้ว เอาไงดีครับทุกคน แล้วเปิดอันนี้ย้อมใจกันก่อนดีกว่ามา เปิดแบบแกงๆแบบโยกหลอกวงการเกมกันสักหน่อย โอเค มา มา โอ้โอ้โหแม่งไม่มาเลย ทุเรศว่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร ผม ผมยกหลอกนะ เอาเกลือ เอาเกลือมาทิ้งไว้ตู้ล่างแล้วเอา แล้วเอาแบบ เอ่อ น้ำ น้ำหวานไว้ตู้บนนะ น้ำแดงสอง น้ำแดงสองถ้วยมาเลย กบ กบชมพูสองตัวมา โบะ อุ้ย โอ้ แม่งไม่น่าชมเลย ทุกคนคือจุกเลยนะ มา เปิดต่อเลย ถ้าผมไม่ได้กบม่วงนะ รอบนี้คือผมจะไม่เปิดแล้วนะ แต่ถ้าได้ขอได้สองตัวเลยแล้วกันชดเชยรอบที่แล้ว โบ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 อุ้ยได้หนึ่งตัว ถือว่าวงการเกมยังอยากให้เราอยู่กันต่อไปนะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้แบบโยกหลอกให้ทางบ้านดูก่อน กบโอเออเออไปดาวฟ้ามา เออ โอเค มาตัวเดียวเอง ไม่ชดเชยรอบที่แล้วให้ผมเลย ก็กบม่วงมาเลย มา โบะ โบะโอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิ วงการ เนี่ยผมถึงจะแบบอยากจะอุดหนุนน่ะ เข้าใจว่าอยากจะอุดหนุนน่ะ เออเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ แบบเปิดเปิดทิ้งไปก่อนนะ เปิดตัวนี้แบบทิ้งหลอกยกหลอกวงการเกมหน่อย มา นี่นี่นี่โอ้ผมเหมือนผมเปิดไปเยอะนะ วงการเกมจะได้ไม่กล้าเอาเกลือมาให้ผมนะ มา เปิดต่อกบม่วง มาอย่าหยุดอย่าแผ่ว กบม่วงสองตัว เออเออตัวหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ตัวหนึ่งก็ถือว่าเป็นมิตรกัน ถ้าเปิดได้ ถ้าเปิดไม่ได้สักตัวนี้ดิไม่เป็นมิตรแล้วเหมือนเหมือนเราแบบโป้งกันนะ ก็เติมไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มันก็ต้องมาให้กรดีๆหน่อยแล้วแหละ มาเปิดต่อ เอ้ยเรามาเปิดตู้ล่างแบบเราต้องยกหลอกทุกรอบไว้ทุกคน คือถ้าเรายิ่งยกหลอกเยอะนะเกมจะคิดว่าโอ้โหไอไอคนนี้มันเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมแบบเป็นทางการจริงๆว่ะ มา ผมพร้อมแล้ว เปิด ปัง เฮ้ย นี่ไง กูว่าแล้ว ทุกคนเกมเกมรู้ทันว่ะ อ่ะโอเคนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะ เพื่อให้มันเนี่ย ได้เหลือ แปดพัน รูบี้ทวนๆนะ โอ้โห คลิปนี้คือเจ็บว่ะ ก็เจ็บพอสมควรนะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นความประสงค์ของผมเอง เออเออกบกบม่วงมาตัวนึงถือว่าดีอยู่ ก็คลิปนี้นะเราเปิดไปทั้งหมดกี่รอบไม่รู้นะ ตกสิบรอบอยู่นะ เอ้ยเอ้ยเออ น่าจะใช่นะ น่าจะถึงอยู่นะ ก็คะแนนมันเออประมาณนั้นนะผมทุกคนคือผมก็ไม่มั่นใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มาเลยแย่นะ เอ้าสองตัวโอ้โห I love you วงการ ก็คลิปนี้นะครับผมทุกคนผมมาจะมาสรุปให้ทุกคนดูเลยว่าผมเนี่ยไม่เกลือนะ แต่ถ้าอย่าเปิดเยอะเกินไป เปิดเยอะเกินไปจะทำให้เกลือนะอ่าเดี๋ยวผมเปิดตัวในคลังผมไม่ดูก่อนคือของแน่นๆนะนี่นะตัวในคลังคือของแน่นๆนะตัวจุติอะไรเงี้ยคือผมเปิดได้กบแดงเยอะมากอะผมเอาไปอัดอัพหมดเลยนะอ่าตอนนี้เดี๋ยวมาเช็คประชากรกบก่อนนะอ้าวไม่ใช่ว่ะทุกคนต้องกดไปที่ชนิดพิเศษด้วยนะไม่งั้นจะนับ Ranger ธรรมดานะเราได้มาหกตัวนะแล้วส่วน hyper เนี่ยเราได้มาทั้งหมด เก้าตัวเลยเหรอเฮ้ยบ้าปะเนี่ย เราได้มาเก้าตัวเลยเหรอ เปิดสิบครั้งได้เก้าตัวเลยเหรอเนี่ยค่อยนักเนี่ยผมบอกเลยว่าคบกันยาวอะวงการเกมตอนนี้นะ อ๋อเข้ารวมกิลเลสโอเครับก่อน ก็โอเคนะนี่นะผมจะสอนสูตรปั๊มตัวจุติให้ทุกคนดูเลยนะใครที่แบบว่าเอออยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำนี่ทำตามผมนี่ป้ายแดงนี่รวยแน่ปั๊มแล้วรวย ซื้อทุกวัน อ่าโอเคครับแต่ถ้าเกิดมีตังค์หน่อยนี่เรามาเล่นตู้ห้าหมื่นนี่เล่นตู้สี่หมื่นนี่เพราะว่ามันได้ทีสี่ตัวนะจะประหยัดได้หลายพันอยู่นะก็ประหยัดกบแดงกันไปนะสำหรับป้ายแดงใครที่เห็นเออใครที่อยากจะปั๊มป้ายแดงตามผมนะจัดได้เลยนะเอาโอเคเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่ iPad นะผมจะไป พี วี พี ให้ทุกคนได้ดูนะ
โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะไป พี วี พี กันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้นะเกียร์ที่ผมจะใช้นะก็จะเป็นเกียร์ชุดใหญ่นะครับก็ เป็นเกียร์ที่เน้นไปทาง Goblin Slayer นะเพราะว่าเกียร์รอบนี้เป็นเกียร์ที่ใหม่ล่าสุดแล้วก็เก่งที่สุดด้วยนะในบรรดาเกียร์ช่องสุดท้ายคือกรมองว่าเกียร์นี้เป็นเกียร์ที่เก่งที่สุดนะเพราะว่ามันมีเออระยะเวลารอทักษะนะมันจะทำให้แบบ skill burn ไวมากนะก็สำหรับใครที่เออเป็นสาย Ranger สาย skill ไม่ที่ไม่ใช่สายคีอะคือผมแนะนำเลยอย่างเช่นดัตเนี้ยเน้นฟัน stun เรื่อยๆนะคือโหดมากๆนะเกียร์นี้คือผมเล่นน่ะผมชนะเลเวลสูงๆได้แบบสบายบือสะดือโบเลยนะเดี๋ยวเราลองเล่นดูกันเลยละกันนะใครที่ยังไม่เปิดคือกรแนะนำเลยนะเว้ยแบบเปิดไปเลยรอบนี้ดีมากจริงๆนะ อ่ะโอเคโอ้โหรอบแรกที่เราเจอก็แม่มดนะแม่มดตันนะโหสู้ไม่ได้ต้องรีหนีนะ เนี่ยทุกคนเจออย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าผมตีสบายมากนะทุกคนดูว่าตัวเขา max เยอะเขาเลเวลมากกว่าผมเออถึงหลายร้อยเลเวลนะแต่ว่าผมกลัวไหมผมไม่กลัวนะอ่ะเดี๋ยวลองตีให้ดูนะเดี๋ยวทุกคนรอดู combo เขาตัดแร่ก็จริงนะเดี๋ยวเจอ combo เรานะ combo เราคือเพิ่มแร่นะ เพิ่มแร่ย่อมชนะตัดแร่เสมอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชมกันละกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะคือผมจะใช้แค่ห้าตัวนี้ก็พอนะสำหรับทีมนี้ เห็นไหม คือทีมเราเนี่ยออก skill บ่อยยิ่งมีติกิยิ่งออก skill บ่อยออก skill แล้วออก skill อีกเลยนะคือทีมเราเจอกับทีมนี้ผมว่าน่าจะไม่ใช่งานยากเท่าไหร่นะ อ่าโอเคก็ฝั่งนั้นน่าจะยับเยินนะจากสภาพนะครับ ก็เริ่มเห็นผลแล้วนะ คือฝั่งนั้นโดนเรา skill บ่อยเกินไปนะเห็นไหม เนี่ยฝั่งนั้นทน damage ไม่ไหว เลเวล ultra เก้าสิบเอ็ด นะครับ โดนผม solo queue แบบไม่ต้องเสีย item แล้วก็ชนะขาดลอยด้วยเวลาอันสั้นด้วยนะ อ่าโอเค เห็นไหมฝั่งนั้นคือทนทานเกียร์ของผมไม่ไหว ทนทานตัวของผมไม่ไหวนะ ก็เดี๋ยวผมจะเปิด เออ เกียร์ฝั่งนั้นให้ดูนะว่าเกียร์เนี่ยเป็นยังไงนะ แต่ผมเดาว่าไม่น่าจะใส่หลบหลีกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นแบบสายฟรีที่เล่นมานานแล้วอาจจะเปิดเกียร์ไม่ได้นะ คือก่อนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ อ่าโอเค ลองดูลองดู ก็ลีน่าคือผมไม่แนะนำให้ทุกคนเอาเข้าทีมมาลีน่านะ มันเป็นตัวเก่านะ ใครที่ใช้อยู่ผม ผมมองว่าทุกคนถอดออกดีกว่านะ มันมันถ่วงแร่เพื่อนนะ คือใช้แค่ตัวเก่งๆก็พอนะครับผมใช้แค่ตัวเก่งๆ ถ้าไม่มีจริงๆก็อ่ายอมทนทนเอาใส่ทีมไปก่อนนะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ โอ้โห ก็มีทางบ้านมาตีเยอะนะ อันนี้เป็นโอ้เลเวล เออแปดสิบเจ็ดเลยเหรอ ตีผ่านเพื่อนนะ ชื่อกิโลโลนะ โอเคนะตีไม่ชนะนะเฮ้ยเขามีตัวบินเขาตีเขาตีไม่ชนะได้ไงวะ มีตัวบินนะเว้ย ก็น้องตาต้านะ เดี๋ยวดูก่อนนะน้องตาต้าเป็นไงวะ ก็โอเค เดี๋ยวเราลองดูกันที่ทีมนี้เลยละกันนะว่าเป็นยังไงนะ ก็ลีน่านะ โอเคเขาก็ใส่เกียร์ก็ก็ก็คือดีแหละ เกียร์ก็ดี แต่ผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้เกียร์รถแร่เลยสักชิ้นเดียวนะ อ่ะคือเขามีเกียร์รถแร่แค่อันเดียวจริงๆนะผม อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเกียร์อ่ะกระดิ่งรถแร่อีกอันหนึ่งนะ คือเขาลดแร่น้อยด้วยแหละทำให้แบบเขาเรียกแล้วหนืดนะ โอเค ผมเป็นกำลังใจให้นะ เพื่อเขาจะได้เกียร์เจ็ดดาวดีๆมาใช้เพิ่มนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองเจอกันที่ทีมต่อไปเลยแล้วกัน โอ้โห ตัวบิน max คือผมเกินต้านทานว่ะ ใครที่แบบว่าอยากอยู่การันตีลีกเพชรถึง master แน่นอน คือก่อนแนะนำทุกคนใช้ตัวบินนะ ต้อง max ด้วยนะ ถ้ายิ่งเป็นหม้อบินเนี่ยยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดใช้โบโบเนี่ยไอเอ็ดเวิร์ดยานอวกาศเนี่ยคือทุกคนการันตีลีกเพชรแล้วแน่นอนนะ แต่ถ้าเกิดใช้หม้อบิน ทุกคนการันตีลีกเพชรสองถึง master สามนะครับ ต้อง max นะ ย้ำอีกครั้งนะว่าต้อง max นะ แต่ถ้าใครยืนพื้นดีๆก็ master หนึ่งตำนานเล่นสบายนะ ผมบอกเลยนะ เพราะตัวบินเนี่ย ตัวกันบินของเกมในตอนนี้คือไม่มีตัวไม่คือมันไม่มีตัวกันบินตัวไหนที่มันแบบหยุดตัวบินได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีนะ คือโดนตัวบินบางทีโดนตัวบิน solo queue ด้วยแหละ แบบคือตัวบินมันเก่งมากจริงๆนะ ต้องยอมรับใน patch นี้ อ่า ตานี้ก็เป็น เออหนุ่มประเทศอะไรไม่รู้นะ แต่ใส่แว่นนะ ก็ชื่อชื่อ ไอ ดี แอล นะ เป็นตัว I เป็นตัว I กับหัวนะ หรือว่าไม่หรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นแหละ ก็ผมเดาว่าเขาไม่สามารถเอาชนะผมได้นะ ผมสังเกตจาก Ranger ฝั่งเขาเนี่ยคือไม่มีตัวไหน buff ตีแม่นเลยนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ คือกรไม่ค่อยมั่นใจ แต่คือผมมองว่าต่อให้เขาจะทำยังไงเขาก็ไม่น่าจะพลิกเกมกลับมาได้แล้วนะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยแข็งกว่าเขาเยอะเลยนะ อ่า ทีมเรามีตัว buff ตีแม่นตัวเดียวก็จริงอลิติกินะ แต่เวลามันตายมันก็ใช้ rush attack เนี่ยทุกคน คือมันมันมันเก่งอะอลิติกิมันเก่งมากนะ ต้องยอมรับตรงนี้นะ ก็ใครที่แบบว่าเอออยากจะหาตัว buff ตีแม่นดีๆเลย คือก่อนแนะนำอลิติกินะ ตัวเดียวเลยนะ ที่ดีที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีอลิติกิโอ้บอกพี่ครับผมเปิดไม่ออกเลย ก็มีพวกเจมืด มีพวกตัวธรรมดาอีกหลาย ๆ ตัวนะ ที่พร้อมจะช่วยแต่อาจจะดีไม่เท่าอลิติกินะ อ่าโอเค ก็ชนะไปได้ทีมนะ แบบไม่ต้องเสีย item นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทีมเขาเนี่ยเป็นยังไงนะโห เกียร์กระบองไฟฟ้านะ แต่ส่วนมากคือผมชอบเรียกว่าบุหรี่ไฟฟ้านะ มันมันเหมือนนะมันคล้ายเกินไปทุกคนมันไม่มันไม่ได้เรียกว่ากระบองอะทุกคน อ่าโอเครองเท้าลีโอนาร์ดกระดิ่งคริสต์มาสนะโอ้โหเกียร์ของเขานี่คือใช้ดีมากนะ เกียร์ดีมากๆเลยนะ อ่าโอเคโอ้มีศูนย์หนึ่งเล่นก็ ตัวนี้เหรอ ตัวบาวมายากลเนี่ย คือก่อนยอมรับนะว่ามันมีดีแค่ค่าพลังนะ คือผมเนี่ย เคยปั้น max แล้วปั้นมาใช้เลย มันมันมันไม่ได้สุดขนาดนั้นมันสู้มัน คือมันมันไม่ได้เก่งขนาดที่ว่ายังไงมันไม่ได้เก่งถึงขั้นแบกทีมได้ทุกคนอ่ะลองไปเล่นกันดูนะคือกรอธิบายไม่ถูกนะอ่ะเดี๋ยวกรตีต่อเลยละกันนะครับ โหทีมนี้ โหหนักอยู่นะ damage damage เขาหนักมากนะแต่ combo เขาไม่มีเพิ่มแร่แต่แต่คือเขา burst Ranger ผมทีเดียวอาจจะตายสองตายสามได้เลยนะ ก็หนักใจนะเจอทีมนี้แต่กรรู้สึกว่ากรน่าจะสู้ไหวนะเพราะทีมเขาเนี่ยไม่มีตัว buff ตีแม่นนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ แต่ว่าไทกาทีมป้องกันมันมันฉีดแม่นมากเลยนะ คือก็ลังเลอ่ะอ่ะ รอลุ้นกันละกันละกัน มา จัดไป คือตึงๆมือนะ เจออินุยาชานะโอ้แต่อินุยาชาตอนนี้คือมันมันเป็นตัวเก่าที่ก่อนคิดว่ามันน่าจะเก่งเก่งเก่งและเก่าด้วยแบบ มันอยู่ในระดับเดียวกับพวกคิริวเลยนะอินุยาชา ก็เก่งมากนะคือผมว่าเก่งกว่าศูนย์หนึ่งอีกอะความความรู้สึกส่วนตัวนะคือเก่งกว่าศูนย์หนึ่งอีกนะ ก็เก่งทักเทียมบอสเคอะไรเงี้ยคืออาจจะเก่งกว่าบอสเคด้วยซ้ำนะแต่แค่ไม่มี combo ตัดแร่นะแต่ส่วนตัวคือผมชอบนะมันฟันลึกดี อ่าโอเคมันมันใช้งานคนละแบบกันนะแล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าธาตุน้ำเหมือนกันผมเชียร์อินุยาชามากที่สุดนะตัวมันแจ๋วอะตัวมันเท่อะเออจริงๆ ก็โอเคนะฝั่งตรงข้ามไม่สามารถทนทาน damage combo ผมได้นะเห็นไหม นี่คือตำนานสามสิบเก้ารูปหมาป่าชื่ออัลสตันนะครับผมทุกคน ก็โดนผมจัดการอย่างง่ายดายนะ โอเคจะจะจะเก่งจะแจ๋วมาจากไหนก็ไม่รู้นะเจอเจอเจสสิก้าผมจัดการนะเล่นขมำหมดเนี่ยฝั่งนั้นอะ ก็ คือผมมองว่าเจสสิก้าแสงเนี่ยเป็นตัว damage ที่หาตัวจับได้ยากนะแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดร้อยตัวเนี่ยผมบอกเลยถ้าเจสสิก้าแสงครบหนึ่งร้อยตัวผมว่าไม่น่าจะมีทีมไหนทน damage ไหวนะจริงๆมันแรงเกินไปว่ะ อาจจะเจอที่ทีมต่อไปเลยละกัน ก็ทีมนี้มีตัวบินนะผมจะถือว่ารอดตัวไปนะถ้าไม่มีตัวบินไว้ค้ำหัวนะผมบอกเลยว่าแตกแน่นอนเอ้ยผมลืมวิเคราะห์ทีมเมื่อกี้นี้ว่ะก็ทางบ้านหลายคนชอบให้ผมแบบวิเคราะห์ทีมหน่อยครับ อ่าโอเคก็เกียร์ของทีมนี้ผมมองว่าไม่ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าคือผมมองว่าอยากจะให้เขาแบบเล่นเรื่องแร่นิดนึงเรื่องลดแร่อะไรอย่างนี้นะอ่าก็ คือเขาเนี่ย อืมผมจะอธิบายยังไงดีอะ ทีมเขาก็ดีอยู่แล้วแหละเขาคงใส่แบบเซตเต็มมาอยู่แล้วนะดูเกียร์เขานี่จัดเต็มทุกชิ้นนี่นี่ ก็โอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครูเออคุณอาสตันนะรูปหมานะ อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทีมต่อไปเลยละกันนะ โอเคทีมนี้มีตัวบินเราให้เขาหนีรอดไปก่อน โอเคตัวบินหนีรอดไป ก็ทำอ่าทีมนี้นะ คือผมมองว่าผมเนี่ยสู้ได้สบายโอ้โหตัดแร่ว่ะสามตัว ผมว่าเล่นยากนะสี่ตัวโยมิด้วยนะอ่าก็ คือสามธาตุเนี่ยสามธาตุตัดแร่ที่ดีที่สุดก็ธาตุไม้จะเป็นดุริยางนะส่วนธาตุน้ำจะเป็นบอสเค แล้วส่วนเออ ตัดแร่ที่ดีที่สุดของธาตุไฟจะเป็นบาวไฟนะแต่ถ้าเพิ่มแร่ที่ดีที่สุดก็จะเป็นพวกเออชินจังอะไรอย่างนี้นะเพิ่มแร่นะ ก็โอเคผมว่าตัดแร่ก็ดีนะถ้ายิ่งยื้อเยอะๆเรียกไม่ออกเลยนะแต่ต้องมีเยอะจริงๆนะ ก็สามตัวนี้ยอมรับเลยว่าตายยากทุกตัวนะเป็นสายพลังทุกตัวเลยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าทีมเราจะจัดการเขาได้หรือเปล่านะ ผมมองว่าทีมเขาเนี่ยผมผมว่ายังไงก็ต้องใช้เวลานะใช้เวลานานมากๆกว่าจะเอาทีมเราลงอ่ะ เพราะว่า combo เขาเป็น combo late game เกินนะแต่ว่าทีมเขาตัวยืนของทีมเขาเนี่ยไม่น่าจะทนเราได้นานขนาดนั้นนะหุยโดนชิดบ้านว่ะ อ้าวตายเยอะเลยนะทีมเราตายเยอะเลยนะ โอเคเราจะลองไม่ใช้ item ไปปะทะกับเขาดูนะนี่คือเราเสียเปรียบสุดๆนะเราโดนชิดบ้านมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวลองดู ก็ ผมจะรอดูนะว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะนี่คือเราเสียเปรียบมากๆนะแต่ผมมั่นใจนะว่า ทีมเขาโอ้โห มันก็ตึงมือว่ะดัตต้องให้ดัตทำงานอ่ะดัตค่ายเคได้ก็คือเราก็มีโอกาส win นะเกมนี้นะ อ่าโอเครอดูรอดูก่อน โอเคนะฝั่งนั้นเริ่ม stun เยอะมากเลยนะฝั่งนั้น stun เยอะมากเลยนะผมตอนนี้ โอเคตึงมือมากนะตึงมือมากโอ้โห หูหนืดมากเลยว่ะ เฮ้ยเริ่มตึงมือแล้วว่ะทุกคนตึงมือจัดๆเลยนะ อ่าโอเคผมหวังว่าทีมเราเนี่ยจะจะพลิกแพลงกลับมาได้นะ โหแต่โดนชิดบ้านมันเสียเปรียบจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรนะผมทุกคนคือทีมเรามันฮิวกันไปฮิวกันมาเรื่อยๆมันก็เลยทำให้ยืนได้นานมากนะแต่ผมเนี่ยแนะนำให้ทุกคนแบบว่าเล่นสาย burst damage ไปเลยก็ได้นะแบบทีเดียวเอาให้ไม่ได้ฮิวเลยอ่ะแต่ว่ามันหาตัวอย่างนั้นมันก็ยากนะทุกคน อ่ะโอเคแต่เจอฮิวเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าฝั่งนั้นอะ ทนทนทนไม่ไหวอยู่แล้วผมว่าทนไม่ไหวอยู่แล้วนะแป๊บเดียวนะฝั่งนั้นก็ไม่น่าจะอดทนได้นะ นี่คือเราไม่เสีย item กับ level ultra แปดสิบหกนะ เพราะว่าโอ้โหดูดิฝั่งฝั่งตรงข้ามเห็นไหมเหลือแค่ตัวยืนที่แจ๋วจริงๆอาม่าเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ฝั่งนั้นคือไม่ไหวแล้วนะครับผมทุกคนอดทนอดทน damage ไม่ไหวแล้วเห็นไหมเจสสิก้าแสงมันมันแจ๋วว่าตัวมันจี๊ดจ๊าดอะเห็นไหมมันพาเพื่อนชนะทุกคนโดนอัดบ้านขนาดนี้นะผมไม่ใช้ item เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะผมสามารถ solo ultra แปดสิบหกได้ โอเคก็ชนะไปได้อย่างสบายนะถึงแม้ว่าจะตึงมือหน่อยนะ อ่าก็เดี๋ยวผมเปิดเกียร์เขาวิเคราะห์ให้ดูเลยนะผมว่าเกียร์โอ้โห เจ็ดดาวแน่นๆโอ้โหเจ็ดดาว limited ผมไม่เจอเกียร์ธรรมดาเลยว่ะเกียร์ธรรมดาไม่มีเลยนะ ไม่มีพวกค้อนรองเท้าไม่มีค้อนโล่กระเป๋าอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยนะทีมนี้คือตึงนะ อ่าโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจอกันที่ทีมต่อไปเลยละกันนะครับผมก็ โหมีตัวบินรอดไปนะ อ่าโอเคมีตัวบินสองตัวรอดไปนะครับผมทีมผมเนี่ยตีง่ายๆนะใครที่มีตัวบินก็เอามาตีกันได้นะแต่ถ้าภาคพื้นนี่คือผมไหวหลายทีมอยู่นะ โหทีมนี้ผมมองว่าตึงมือแต่ถ้าถามว่าผมสู้ได้ไหมผมว่าผมน่าจะสู้ได้นะเดี๋ยวลองดูกันนะ ก็ ตึงมือแหละทีมนี้ผมว่าตึงอาจจะถึงขั้นเสีย item เลยก็ได้นะ ก็ถ้าตีแบบ no item ดียังไงนะหลายๆคนถามก็คือมันจะประหยัด มันจะประหยัดนะทุกคนมันจะประหยัดเขาเรียกว่าไปเออประหยัดทองนะแล้วก็ได้คะแนนมากขึ้นด้วยนะเห็นไหมฝั่งตรงข้ามทน damage ผมไม่ค่อยไหวนะเพราะว่าเกียร์ผมเนี่ยมันติด skill บ่อยมากจริงๆนะ อ่ะเดี๋ยวรอดู โอ้โหเราก็ทนฝั่งนั้นไม่ไม่ไหวเหมือนกันตัวยืนเรามัน อ่ะโอเคสู้เรื่อยๆสู้เรื่อยๆก็ฝั่งตรงข้ามเริ่มจะเจ็บหนักเลยนะเดี๋ยวคอยดูฝั่งตรงข้ามผมขอเวลาอีกสักสามสิบวิฝั่งตรงข้ามก็น่าจะแบบตัวเหลือน้อยแบบเห็นได้ชัดแล้วนะ อ่าตอนนี้นะ โหฝั่งตรงข้ามขมำนะหน้าหัวทิ่มนะฝั่งตรงข้ามหัวทิ่มนะ ก็โอเคนะ จับเวลาได้เลยนะผมทุกคนอีกไม่เกินสองนาทีฝั่งตรงข้ามไม่เหลือซากนะผมตอนนี้ ก็ชนะได้แบบว่าไม่ต้องเสีย item อีกแล้วนะแต่ละทีมที่เราตีนี่คือ ultra แปดสิบบวกบวกนะก็แล้วตัวแต่ละตัวนี่คือ max มากกว่าผมด้วยซ้ำนะคือที่ผมเนี่ยมี max แค่ห้าตัวก็จริงนะแต่ว่า combo ของผมเนี่ยมันมันดีมันดีกว่าเขานะและเรื่องเกียร์อะไรก็ได้เปรียบเขาอยู่นะแต่ว่าเราจะเสียเปรียบเรื่องแร่นะแร่เรา สองพันเจ็ดร้อย แร่เขา ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย นะผมทุกคน ก็ไม่มีปัญหานะผมชนะมาห้าทีมแบบไม่ต้องเสีย item สักทีมนะเดี๋ยวเอามาวิเคราะห์ทีมนี้กันเลยละกันนะ ก็ทีมนี้นะโหเกียร์เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเกียร์เขาผมมองว่าเออคงจะตามมีตามเกิดนะครับแต่ว่าตัวเขานี่คือดีนะตัวถือว่าดีมากนะ โอเคมีตัวบินคุณรอดนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่โอ้โหมีตัวบินคุณรอด ทีมเมื่อกี้ผมยังหิวเลยแต่เห็นตัวบินก่อนอ่าทีมนี้ตึงมือผมบอกเลยว่าน่าจะตึงมือนะ โหมีตัวใหม่ด้วยว่ะมีบอสเคด้วยก็เป็น เออทีมทางบ้านเว้ยคนนี้ละพีพัฒน์คือคุ้นๆมากนะคุณละพีพัฒน์นะเดี๋ยวผมลองตีดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคน ก็ max มากกว่าผมด้วยนะแล้วเรื่องเลเวลอะไรเงี้ยคือแร่เขานี่เรียกแบบปรูดปราดนะผม ก็เดี๋ยวรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้ คือผมมองว่า Ranger เขาเนี่ยเชิงดีนะ Ranger เขาเชิงดีนะแต่ผมมองว่า ผมน่าจะไหวนะแบบไม่ต้องเสีย item เหมือนเดิมนะ หุยเขาเพิ่มแร่เรามาพันหนึ่งแล้วว่ะชินจังผมโดนว่ะ ก็ตึงมือนะถ้าชินจังโดนก็คือตึงมือนะ อ่าโอเคอุ้ยปลดแร่แล้วนะผมปลดแร่นะคือทุกครั้งที่ผมเล่นเนี่ยทุกคนคือผมจะกดสองเท่าแล้วให้บอทเรียกเองตลอดนะผมนั่งพากอย่างเดียวนะ คือทีมผมเนี่ยตอนนี้คือมันลงตัวมากๆนะถ้าได้พวกเจมือถ้าได้พวกคนนี้ตู้สล็อตอะไรเงี้ยมา support ทีมนะผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมาก ก็ตอนนี้โอ้โห ฝั่งตรงข้ามนี่ก็หนักเหมือนกัน อ่าโอ้โหแผงหลังเขาเริ่มเดี๋ยวแผงหลังเขาก็ยืนไม่ได้ถ้าเจสสิก้าเราเยอะพอนะ ก็เจสสิก้าเป็นตัวที่ไว้ตบแผงหลังและส่วนมากแผงหลังเนี่ยจะย่อมจะบางเสมอนะแผงหลังคือบางเสมอแล้วก็ เออเป็นตัวที่คอย buff ทีมคอย support ทีมนะทำถ้าเกิดเจสสิก้าผมฆ่าแผงหลังเขาได้คือฝั่งนั้นจะไม่มีตัวไหน support แผงหน้าแผงหน้าก็คือฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะ ก็เลยทำให้ combo ของผมตอนนี้คือมันลงตัวพอสมควรนะ อ่าโอเครอดู ฝั่งตรงข้ามเริ่มทนเริ่มทนไม่ไหวแล้วนะทีมของน้องละพีพัฒน์นะก็ถ้าดูอยู่นะฝากคอมเมนต์ทีนะคือคุ้นๆมากนะน้องละพีพัฒน์นะ อ่าโอเคก็ตอนนี้ น่าจะทนทานผมไม่ไหวแล้วว่ะ ผมว่ายังไงผมก็ชนะนะเกมนี้แล้วก็ไม่ต้องเสีย item ด้วยนะ โอ้โห โอ้โหตึงมืออ่ะโอ้โหฝั่งนั้นฝั่งนั้นดัดไม่ตายเลยว่ะทุกคนเอา hunter แล้วเว้ยเอาดิ hunter มันเจอเจสสิก้ากูเป่า โอเคเจสสิก้าแล้วมันโหดอ่ะ ก็แจ๋วมากนะตอนนี้คือเราชนะได้ทุกทีม ที่เรากดเจอแบบไม่เสีย item นะ